เมื่อกี้ดับอีกนี่ลุงมิสเตอร์บีนก็ไม่รู้นะนี่คือพศของ วิหารโบสถ์เก่าของวัดเจดีย์หลวงนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อนะครับ ไปดูเจดีย์หลวงอีกด้านหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูวิหารลุงตาบัวกันนะครับ เป็น ไม้เก่าโบราณนะครับ ไม้เก่าเห็นไหมสวยสวย เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะครับ เป็นวิหารไม้เก่านะครับวิหารไม้เก่าๆใช่ครับเราจะไปดูกันนะครับ ไม้โบราณต้นเสาโบราณ เสาโบราณ เพื่อให้เป็นไม้ยืนต้นเลย เป็นเสาโบราณเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นเลยครับ ไปต่อไหม แต่เราจะไปต่อที่อื่นไปดูเลยครับ ไม้นี่แกะสลัก มันรูปต่างๆใช่ไหม เนี่ย เป็นเสาไม้โบราณนะครับ นี่เรายังอยู่ด้านเจดีย์ ด้านที่3ของเจดีย์หลวงนะ ด้านนี้จะมีช้าง คอยแบกเจดีย์อยู่เห็นไหม ที่จริง มันจะมี28เชือกแต่ว่า พังหักหมดแล้วเหลืออยู่ประมาณ6เชือกครับผมตรงนี้จะมี2เชือก เราจะไปดูไม้สักหลังๆอีกที่หนึ่ง เป็นกุฏิหลวงปู่มั่นนะครับ ไปกันต่อครับแม่ อันนี้จะเป็นเสา ยืนต้นเยอะมากนะครับเป็นเสาไม้นะครับไม่ใช่ปูนนะ น่าจะเป็นเสาไม้นะครับ เสาไม้ เนี่ยครับใหญ่ใช้ได้เลยเนี่ย ข้างละ4ต้น พามาดูกุฏิไม้เก่าแก่ สวยงาม เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะ เราจะเป็นได้จากที่นี่ไปแล้ว ก็ไม่รู้จะได้กลับมาวันไหนถ่ายเป็นเอาไว้ที่ระลึกให้ FC ทุกคนดูและผู้ติดตาม ได้รับชมความสวยงามของกุฏิไม้ ไปเราจะดู ต้นไม้ต้นหนึ่งใหญ่ๆแล้วก็จะไปดูที่ ดันที่3ของเจดีย์หลวงนะ ก็ดันที่4ดัน4นี่คือต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่งที่เราว่ากันนั่นแหละ